โครงการทั้งหลายที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หยิบขึ้นมาเพื่อทบทวน โครงการแจกคูปองให้กับคนไทยเพื่อไปแลกซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับดูเหมือนจะเป็นโครงการที่จะมีผลกระทบ และเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับนี่เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ยี่สิบห้า ล้านครัวเรือนนะครับ ยี่สิบห้า ล้านครัวเรือนที่มีเครื่องรับโทรทัศน์ที่บ้าน ลองเอาสามคูณเข้าไป ก็หมายความว่าคนไทยเกือบทุกคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคสช.ต้องการทบทวนโครงการนี้ก็หมายความว่าโอกาสที่คนไทยจะได้รับชมทีวีดิจิทัลนะครับคนไทยส่วนใหญ่ ก็จะล่าช้าออกไปอีกคุณเชื่อตอนนี้ทุกคนกำลังรอไอ้คูปองมูลค่า
ครับ
หนึ่งพัน บาทอยู่นะเพราะว่าถ้าได้มาเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเดิมเลยก็คือไปแลกซื้อกล่อง
ใช่ครับ
เพื่อเอามาติดกับทีวีที่บ้าน
ครับ
เพื่อรับดูทีวีดิจิทัล ยี่สิบสี่ ช่องได้แต่ตอนนี้ดูนะคสช.เห็นความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างอยู่บอกว่าอ่ะเอามาดูหน่อยซิว่า
ครับ
เอ๊ะมันมีความไม่ปกติตรงไหนหรือเปล่า
ที่บอกชะลอนี่อาจจะชะลอได้ทำให้เร็วขึ้นก็ได้นะอาจจะไม่ช้าลงก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นไปตามขั้นตอนของกสทช.ปัจจุบันเนี่ยจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหลายประเด็นเช่นว่าได้คูปองมา
ครับ
หนึ่งพัน บาทแล้วเนี่ยไปแลกกับกล่องอะไรได้บ้าง และมีคนกลุ่มหนึ่งเสนอว่าให้สามารถไปแลกเอากล่องให้กับทีวีดาวเทียมได้ด้วย
ครับ
กลุ่มคนที่เขาทำดิจิทัลทีวีบางกลุ่มเนี่ย ก็บอกว่าไม่ได้ไม่เห็นด้วยเพราะว่านี่มันผิดเจตนารมณ์ ของการที่กสทช.เอาเงินจากที่มีการประมูลทีวีทั้งหมด ห้าหมื่น กว่าล้านและส่วนนี้ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ย ควรจะต้องให้คนไปแลกดูดิจิทัลทีวีก่อน
ครับ
เพราะว่าเนี่ยคือจุดประสงค์ใหญ่เลยแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมีอะไร ลับลมคมในไม่ทราบทำให้มีการล็อบบี้เพื่อที่จะว่า ไอ้คูปอง หนึ่งพัน บาทนี้สามารถไปแลกกับกล่องที่จะดูดาวเทียมได้ด้วย
ครับ
ฉะนั้นถ้าปล่อยไปอย่างนี้ อาจจะหนึ่งมีเรื่องอื้อฉาวได้
แน่นอนเลยแน่นอน
สองอาจจะทำให้ชะลอเพราะว่าเมื่อมีสองฝ่ายขึ้นมากสทช.ก็แตกกันข้างในด้วย กลุ่มดิจิทัลทีวีก็แตกกันด้วยฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าถ้ากสทช.ไม่เข้ามา
ครับ
จัดการบริหารเนี่ยเรื่องนี้ก็อาจจะวุ่นวายและอาจจะมีเรื่องเกลียวกราวอื้อฉาวมากกว่าที่เราคิดก็ได้
ครับอาจจะมีการฟ้องร้องกันจนกระทั่งเรื่องนี้มันยืดออกไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าฟ้องร้องเนี่ยถ้าขึ้นไปศาลปกครองเนี่ยก็จะกินเวลาเข้าไปอีกนะครับ
ยิ่งยุ่งเลยครับ เอาละครับคุณwootthinanตามเรื่องนี้มาตลอดเอาง่ายๆเลยว่าคสช.เห็นอะไรที่มันผิดปกติเหรอ ถึงต้องเข้าไปเอามาทบทวนเนี่ย
สิ่งที่ สิ่งที่น่าจะเห็นความผิดปกตินั่นก็คือเรื่องของการเดินหน้าเดินหน้าแจกจ่ายคูปองทีวีดิจิตอลตามแผนกำหนดเดิมนั่นคือตั้งแต่กรกฎาคมพอไปมาก็มีเสียงคัดค้านมาโดยตลอดจากทางเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็เลยออกมาบอกว่าราคาของคูปองทีวีดิจิตอลนั้น
ครับ
หนึ่งพัน บาทเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นมติของชุดเล็กของกสทช.นะครับที่ออกมติมามีด้วยกันอยู่สี่เงื่อนไขก็คือเรื่องของราคาคูปองทีวีดิจิตอลตกลงแล้ว
ครับ
หนึ่งพัน บาทนั้นสูงเกินไปไหม
อ่า
เขาก็เลยอยากให้ปรับราคาของคูปองทีวีดิจิตอลลดลงมาอีกไม่ถึง
ครับ
อืม
หนึ่งพัน บาท
อืม
แต่นั่นก็คือเป็นการพิสูจน์โดยการยกตัวอย่างของกรณีศึกษาของต่างประเทศที่เขามีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบทีวีดิจิตอลนะครับ
ครับ อ่า
อย่างที่สองนั่นคือเงื่อนไขของตัวคูปองทีวีดิจิตอลที่จะนำมาแลกหมายความว่าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ได้รับคูปองทีวีดิจิตอลมาสมมุติว่าได้รับในช่วงเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคมก็ดีเนี่ยจะมาตามบิลค่าน้ำค่าไฟก็ดีตามเงื่อนไขที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนั่นก็แปลว่าคำถามถามเลยนะฮะว่าตกลงแล้วฉันจะเอาคูปองใบนี้ไปซื้ออะไรได้บ้าง
อืม
อ่าใช่อ่า
แน่นอนว่าอันดับแรกเลยคือทีวีดิจิตอลที่มี tuner อยู่ในตัว
ครับ
หมายความว่า tuner ที่มีตัวรับสัญญาณทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินเนี่ยฝังอยู่ในตัว
อ่าครับซึ่งตอนนี้อ่าตอนนี้มีขายเยอะแยะแล้วล่ะตอนเนี้ยเออ
ตอนนี้เริ่มมีขายแล้วแต่ว่าความนิยมยังไม่แพร่หลาย เพราะว่า หนึ่ง คือคูปองยังไม่ออกมากำลังซื้อของคนก็ยังไม่มี สอง สามารถที่จะนำเอาคูปองทีวีดิจิตอลนี้ไปซื้อ set top box ได้ที่เราเคยรับชมกันอยู่ตอนนี้
ครับ
ถามว่า set top box นี้มีอะไรบ้างก็คือมีกล่อง บวกด้วยสายอากาศก้างปลา หรือว่าหนวดกุ้งที่อยู่ตามบ้านเรือนประชาชน
ครับ ครับ
ท่านไหนที่เคยดูช่องไทย พี บี เอส ได้ช่อง สาม ในระบบ ยู เอช เอฟ ได้ หรือว่ามีหนวดกุ้งอยู่แล้วติดบนหลังคาบ้านอย่าไปรื้อออกเด็ดขาด
อ่า ครับคือใช้ได้เลยอืม
ให้ นำมาต่อกับกล่อง set top box ที่เราซื้อเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอากล่องตัวนี้ต่อเข้าไปยังทีวีเครื่องรับของท่านก็จะดูได้ละ
ครับ
ยี่สิบสี่ ช่องที่มีการประมูลไป ตอนนี้ออกอากาศอยู่ สามสิบแปด ช่องแต่ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
นะครับส่วนข้อที่ สาม นั่นคือเรื่องของเงื่อนไข ถ้าจะนำคูปองส่วนลดทีวีดิจิตอลนี้ไปซื้ออุปกรณ์ดาวเทียม หรือว่าซื้อกล่องดาวเทียม ซึ่งตามผู้ประกอบการก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าถ้าซื้อกล่องดาวเทียมเนี่ยสามารถจะดูทีวีดิจิตอลได้ แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่ว่านั่น จะดูได้ไม่หมดดูได้แค่เพียง
ครับ
ยี่สิบสี่ ช่องเท่านั้นนะฮะ
อ่า
ไม่ได้ดูช่องทีวีสาธารณะ สิบสอง ช่อง ซึ่งยังไม่ได้เคยออกอากาศมาเลย
ครับเออ
รวมทั้งทีวีชุมชนอีก สิบสอง ช่อง
ใช่
รวมเป็น สี่สิบแปด ช่อง ซึ่งก็ต้องรอกันต่อไปภายภาคหน้าอนาคตก็อาจจะมีการร่วมมือกันแบบไหนก็แล้วแต่
ครับเพราะว่า ยี่สิบสี่ ช่องที่เป็นดิจิตอลที่เป็นเชิงพาณิชย์อะที่เริ่มออกอากาศกันแล้วเนี่ย
ครับ
คือทีวีดาวเทียมจะถูกบังคับให้ต้องออกอากาศด้วย
ตามกฎ must carry
คือ must carry ใช่ไหมครับแต่ว่าที่เป็นช่องสาธารณะ
ครับ
สิบสอง ช่องที่จะมีขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ทีวีที่จะ เป็นส่วนที่ให้บริการชุมชนทั้งหลายเนี่ย ก็จะไม่อยู่ในส่วนที่ต้องถูกบังคับให้ must carry นะ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีใครบอกว่าเนี่ยซื้อเนี่ยกล่องนี้แล้วไปดูทีวีดาวเทียมแล้วจะได้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะมาให้
จริงไหม
ไม่จริง
ข้อมูลไม่ไม่หมดใช่ไหมเออ
ไม่จริงถือว่ามันการให้ข้อมูลแบบไม่หมดถามว่าถูกไหมถูกแต่ไม่หมดจะดูได้แค่ยี่สิบสี่
<laughs> ครับ
ช่องธุรกิจที่ผู้ประกอบการเขาไปประมูลมาเมื่อเมื่อสักปลายปีที่แล้วนะพวกเราก็เป็นหนึ่งในนั้นช่องเนชั่นรวมทั้งช่องนาวด้วยนะครับส่วนสุดท้ายคือเงื่อนไขที่สี่สามารถที่จะนำกล่อง
อืม ใช่ครับ
เอ่อ นำคูปองส่วนลดตัวนี้ไปแลกซื้อกล่องที่เป็นของเคเบิลทีวีเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นไฟเบอร์ออปติก
อืม
นะที่หย่อนมาตามบ้านเนี่ยฮะแล้วก็
ครับ
นำนำคูปองตัวนี้ไปแลกซื้อเป็นกล่องทีวีพวกเคเบิลทีวีทีวีท้องถิ่นที่ส่งออกอากาศในระบบดิจิตอลเนี่ยผ่านเจ้าไฟเบอร์ออปติก
อืม ครับ
ซึ่งถ้าใครที่เคยใช้กล่องพวก
ครับ
ของบรรดาตาม
อืม
ซี ที เอส สองเจริญอะไรที่เขาเริ่มลงทุนในเรื่องของไฟเบอร์ออปติกแล้วก็จะสามารถดูทีวีดิจิตอลได้ก็คือจะครอบคลุมแต่นี่ยังไม่ใช่ข้อสรุปที่แท้จริงเพราะว่าต้องรอคสช.ก่อนไงรอดูว่าตกลงแล้วไส้ในของมติที่กสทเสนอมาเนี่ยเดินไปถูกต้องไหมกระบวนการที่ออกมาเนี่ยคสช.ต้องไปดูก่อนว่าเม็ดเงินที่ออกมาคุ้มค่ากับการที่กสทหรือว่าบอร์ดชุดเล็กของกสทช.เนี่ยบอกว่าจะให้กับประชาชนจริงหรือไม่
อืม ครับ อืมครับ อ่า อืมครับคือฟังดูแล้วคุณชัยมันมีสองประเด็นที่คิดว่ากสชคงสนใจนะคือหนึ่งมูลค่าของคูปองที่ให้ไปเนี่ย หนึ่งพัน บาทนี่มัน
ครับ
มันเหมาะสมไหมมันเยอะเกินไปไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่าสักห้าหกร้อยบาทก็น่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วเพราะว่าต้นทุนเป็นขนาดนั้นน่ะแต่ก็เป็นข้อถกเถียงที่ยังไม่จบสิ้นนะครับ
ครับ อืม
อีกด้านหนึ่งคือการที่มีบางส่วนในกสทช.จะผลักดันให้คูปองเนี่ยไปแลกซื้อกล่องเพื่อดูทีวีดาวเทียมได้เลย
ไอ้
อืม
เนี่ยนะตรงเนี้ยที่ผมคิดว่า
ตรงนี้แหละ อืม
คสช.คงได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะ
ใช่ครับว่าเอ๊ะผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มในกสทชเนี่ยกับคนที่ทำกล่องดาวเทียมขายเนี่ยมันมีอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าเป้าหมายเดิมทีเนี่ย ไอ้คูปองเนี่ยเพื่อไปแลกกับ กล่องที่ดูดิจิทัลทีวีเป็นหลัก
ใช่ครับ
และถ้าสมมติว่าคุณให้คนสามารถเอาคูปองนี้ไปแลกกับกล่องที่ดูดาวเทียมได้ด้วยเนี่ยคุณก็จะทำให้ดิจิทัลทีวีไม่เกิด
อืม
แต่ดิจิทัลทีวีเนี่ยมันเป็นเส้นทาง roadmap ของกสทช.ต้องเกิด เพราะว่านี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่ทุกประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายแหล่ไปแล้วและคุณก็ประมูลแล้วเงินก็ได้มาแล้ว
ใช่
ห้าหมื่น กว่าล้านแต่ถ้าคุณทำให้ดาวเทียมเนี่ยได้ประโยชน์จากจากคูปองพันบาทด้วยเนี่ยดิจิทัลทีวีก็จะเกิดยากขึ้น
ใช่แต่นั้น
ฉะนั้นคนก็จะไม่ทำดิจิทัลทีวีก็ไปทำดาวเทียมแบบ
ใช่
ใช่ฮะ
เดิมสิ
เพราะดิจิทัลทีวีเนี่ยมันเป็นพูดง่ายคือเป็นเป็นธุรกิจใช่ไหมครับที่ต้องลงทุนสูงมาก
ครับ
ครับ
อืม
ทำรายการที่มีคุณภาพให้คนดูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอามีคนมานั่งพูดอยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ขายของแล้วก็จบใช่ไหมครับ
เหมือนเคเบิลบางแห่งหรือเคเบิลหรือ
มันเคเบิลหรือเหมือนทีวีดาวเทียมมันต้องเป็นรายการที่มีคุณภาพต้องลงทุนต้องจ้างดาราถ้าเป็นข่าวก็ต้องส่งทีมข่าวไปทำงานเพื่อจะได้ข้อมูลที่ที่รอบด้านมาแต่พอเป็นทีวีดาวเทียมเนี่ยการลงทุนมันจะน้อยกว่านั้นเยอะเลยแต่ว่าข้อข้ออ้างคืออะไรข้อข้ออ้างของฝ่ายที่คิดว่ามันต้องให้
ใช่ อย่าลืมครับ
ทีวีดาวเทียมเนี่ยได้มีโอกาสนี้ด้วยเนี่ยคืออะไร
สัญญาณโครงข่ายที่ยังไม่ครอบคลุมอย่าลืมว่าดิจิตอลทีวีตอนนี้ไปไม่ถึงไหนเองนะครับในเฟสแรกแล้วคูปองทีวีดิจิตอลเนี่ยที่กสทช.จะแจกจ่ายให้กับบรรดาประชาชนเนี่ยมีจำนวนแค่ไม่กี่ล้านครัวเรือนแล้วจำกัดพื้นที่ด้วย
อืม
ครับ
พื้นที่ตามโครงข่ายของทีวีดิจิตอลจะครอบคลุมไปถึงซึ่งไม่ใช่หกช่องฟรีทีวีที่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะดูกันอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าดาวเทียมเนี่ยซึ่งมีสัดส่วนถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์คนไทยทั้งประเทศดูทีวีดาวเทียมมากถึง เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ผู้ประกอบการรวมทั้งกสทช.ข้างหนึ่งเนี่ย
บางส่วนท่านหนึ่งเดียวท่านเดียวเหรอ
ข้างหนึ่งก็บอกว่าข้างหนึ่งอาจจะมีท่านเดียวอันนี้อาจจะเป็นวงในนะครับ
<laughs> ข้างหนึ่ง ครับ
ที่บอกว่าเห็นด้วยควรที่จะนำ เนื้อหาคอนเทนต์ของทีวีดิจิตอลไปออกอากาศบนทีวีดาวเทียมก่อนเพื่อไม่ให้เสียเรื่องของ โฆษณาหรือว่าเรื่องของเรตติ้งดึงเรตติ้งให้คนเนี่ยชอบดูช่องนั้นๆ
อ่า ครับ
อืม
คุณเชษถ้าเราถ้าผมจะมองจากมุมมองของผู้บริโภคอ่ะผมเอ๊ะมันก็ดีนี่นะ
อืม
ผมได้พันบาทมาผมก็ไปแลกคูปองได้ทีวีดาวเทียมก่อนนะดิจิทัลยังครบไม่ครบบ้างผมก็ไม่เป็นไรคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็ผมก็รอดูคุณก็แล้วกันเนี่ย
ครับ
อืม
คือผมมองแบบนี้ผมก็ได้ได้ประโยชน์กับคนที่เป็นผู้บริโภคไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ประเด็นก็คือว่าผู้บริโภคนั้นเนี่ยได้ฟังความข้างเดียวเท่านั้น
อืม
ข้อเท็จจริงก็คือว่าถึงแม้ว่าจะได้คูปองแล้วก็ไปแลกเป็นกล่องดาวเทียมได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยดูได้ทั้งหมดจริงๆ
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ข้อเท็จจริงที่ผู้บริโภคยังไม่รู้ แต่ว่าข่าวกระแสที่คนผลักดัน ที่จะขายกล่องพูดง่ายๆเนี่ยนะกลุ่ม
อย่าลืมว่าคนที่ประมูลออกไปเนี่ยบางรายเนี่ยเป็นเจ้าของกล่องดาวเทียมด้วยนะครับ
นี่คือปัญหาไงว่าคนที่ไปประมูลดิจิทัลทีวีก็ทำกล่องขายด้วย ฉะนั้นเขาก็ต้องการประโยชน์ทั้งสองฉะนั้นจึงทำให้คสช.บางท่านเนี่ยสงสัยว่ามันมีอะไร
อืม
ที่อยู่ใต้กระแสนี่แหละอยู่ข้างซ่อนอยู่ข้างล่างฉะนั้นจึงได้ระงับไว้ก่อนเพื่อไปตรวจสอบดูจริงๆว่าตกลงหนึ่งนโยบายต้องการให้ดิจิทัลทีวีเกิดจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเกิดต้องการให้เกิดจริง ก็จะต้องให้กล่องเนี่ยดูดิจิทัลทีวีเป็นหลัก
ครับ
และจะต้องไม่ให้ทีวีดาวเทียมเนี่ยได้ประโยชน์จากนี้และทีวีดาวเทียมเนี่ยก็จะต้องจริงๆเป้าหมายคือต้องไม่โตมากกว่านี้แล้วเมื่อเกิดดิจิทัลทีวี
ใช่ฮะ ใช่ครับต้องการกระตุ้นให้ดิจิตอลภาคพื้นดินเกิด
ครับ
ให้เกิดภาคพื้นดินเกิดเพราะดูฟรีไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่ดูเคเบิลก็ดีต้องจ่ายตังค์ดูดาวเทียมอีกหน่อยก็จะต้องดูโฆษณาต่างๆนานาที่ไร้ประโยชน์ทั้งหลายแหล่ มาตรฐานคุณภาพทีวีของดาวเทียมนี่มันใช้ไม่ได้
ครับ
โดยเฉพาะหลายๆส่วนเนี่ยฉะนั้นมันจะต้องให้ดิจิทัลทีวีเกิดเพื่อจะควบคุมให้ดาวเทียมที่มีคุณภาพเท่านั้นเนี่ยที่จะอยู่ลักษณะนั้น
ครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่จะ แจกคูปองแลกกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลนะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับคสช.ไปแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือห้องข่าวฉุกเฉินรับอรุณของเช้าวันนี้ครับ